สวัสดีนะครับวันนี้ก็จะเป็นการบรรยายในเรื่องของความร้อน นะครับก็โดย อาจารย์ Somchai Kiatgamolchai นะครับจากภาควิชาฟิสิกส์ คณะวิทยาศาสตร์จุฬานะครับ ในสไลด์นี้เนี่ยก็จะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับความร้อน นะครับแล้วก็เน้นไปที่การใช้งานเป็นหลักนะครับ
พลังงานความร้อนเนี่ยเรามักจะเปรียบกับ น้ำ นะครับก็คือถ้าความร้อนเนี่ยเป็นปริมาณพลังงาน นะครับ อุณหภูมินั้นเนี่ยอุณหภูมิของความร้อนนั้น ก็จะเทียบได้กับเป็นระดับของน้ำในเขื่อน นะครับนั่นก็คือว่า ความร้อนเนี่ยจะไหลจากบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงกว่าไปอยู่บริเวณที่ต่ำกว่า นะครับเหมือนน้ำในเขื่อนนะที่ไหลจากที่สูง ไปสู่ที่ต่ำกว่าเหมือนกัน นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าเรานิยามอุณหภูมิอย่างไรนะครับ อุณหภูมิเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเราจะนิยามจาก จุดที่สสารเนี่ยมีการเปลี่ยนสถานะ อย่างเช่นที่คุ้นเคยที่สุดก็คือน้ำ นะครับ เรานิยามว่าจุดที่น้ำได้เปลี่ยนสถานะจากของแข็ง เป็นของเหลวนะครับที่ระดับน้ำทะเลเนี่ย กำหนดให้เป็น0องศาเซลเซียส ในขณะที่ถ้าเปลี่ยนจากของเหลวเป็นน้ำเดือด ที่ระดับน้ำทะเลเนี่ยก็ให้เป็น100องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอุณหภูมิจุดอื่นๆนั้นเนี่ยก็จะเกิดจากการประมาณค่า ในระหว่างนี้นะครับระหว่าง0ถึง100รวมถึงอุณหภูมิอื่นๆด้วยนะครับ ทีนี้หน่วยของอุณหภูมิเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลักๆที่เราเห็นอยู่ใน ชีวิตประจำวันรวมถึงในหนังสือเรียนอยู่3แบบ ก็จะมีหน่วยองศาเซลเซียส องศาฟาเรนไฮต์และก็เคลวิน หน่วยเคลวินได้มีความประหลาดนิดหนึ่งตรงที่ว่าจะไม่มีคำว่าองศานำหน้านะครับ ทั้งนี้เพราะว่าเคลวินเนี่ยเป็นหน่วยอุณหภูมิสัมบูรณ์ ซึ่งใช้ในกฎของแก๊สอย่างเช่นกฎ PV เท่ากับ nRT นะครับในขณะที่อีก2หน่วยเนี่ยก็จะเป็น หน่วยอ้างอิง นะครับก็คืออ้างอิงกับสถานะการเปลี่ยนสถานะเป็นต้นนะครับเลยมีคำว่าองศาเนี่ยอยู่ด้านหน้าด้วย เราสามารถที่จะแปลงหน่วยของอุณหภูมิระหว่างกันได้โดยใช้ การเขียนสมการเส้นตรง ซึ่งผ่านจุดข้อมูล2จุดนะครับ หลักการของการแปลง อย่างเช่น ถ้าเราดูเทียบระหว่างองศาเซลเซียสกับฟาเรนไฮต์นะครับ ในรูปนี้องศาเซลเซียสแล้วก็องศาฟาเรนไฮต์นะครับ เราลองเลือกมา2จุดนะครับอย่างเช่นจุดนี้ จุด0ตรงกับ32นะครับ และอีกจุดหนึ่งก็คือ100องศาเซลเซียสตรงกับ212เราสามารถนำ2คู่ลำดับนี้เนี่ย มาพลอต ในกราฟนี้นะครับ อันนี้เป็นแกนนอนก็จะเป็นอุณหภูมิในหน่วยเซลเซียส แกนตั้งก็จะเป็นฟาเรนไฮต์นะครับ นำคู่ลำดับเมื่อตะกี้ลงมาพลอตจุดก็จะเป็น 0 32 100 212 นะครับ เมื่อได้ 2 จุดเนี่ยเราตีสมการเส้นตรง นะเมื่อตีสมการเส้นตรงปั๊บ นะครับ สมการเส้นตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงระหว่างอุณหภูมิทั้ง2ค่านั่นเองนะซึ่งสมการเส้นตรงนี้ก็จะเขียนได้เป็น TF นะครับ อันนี้คือแกน y นะครับ ก็จะเป็น y เท่ากับ อันนี้ก็ m ใช่ไหม mx m คือความชันนะครับ ซึ่งเส้นตรงเส้นนี้ นะครับเราลองดูนะครับว่าเส้นตรงเส้นนี้มันจะชันเท่ากับ9ส่วน5นะครับ แล้วก็ TC บวกกับจุดตัดแกนตั้งก็คือบวกกับ32 ในทำนองเดียวกันถ้าเราแปลงระหว่าง เคลวินกับตัวองศาเซลเซียสนะครับ ในที่นี้ก็คือเลือกมา 2 จุดก็คือ 0 องศาเซลเซียสตรงกับ 273.15 เคลวิน แล้วก็อีกอันนึงก็คือ 100 องศาเซลเซียสตรงกับ 373.15 นะครับ ตรงนี้จะสังเกตว่าตรงช่วงนี้ห่างกัน 100 เนี่ย แนวดิ่งตรงนี้ก็ห่างกัน 100 เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเส้นตรงนี้ก็จะมีความชันเท่ากับ 1 ก็เลยเขียนเป็น t เท่ากับ 1 คูณ tc นะครับ ความชันเป็น 1 แล้วก็บวกกับจุดตัดแกนตั้ง นะครับ บวก 273.15 อันนี้ก็เป็นหลักการทั่วไปของการ แปลงหน่วยอุณหภูมิโดยใช้หลักการของ สมการเส้นตรง เราลองตอบคำถามอันนี้ดูนะครับ ข้อแรก ทำไมเมื่อเราทาแอลกอฮอล์ที่ผิวหนังแล้วเนี่ย เราจึงรู้สึกว่าเย็น เย็นกว่าทาน้ำเฉยๆนะ ลองนึกคำตอบดูนะครับ คำตอบก็จะเกี่ยวข้องกับว่า เวลาที่แอลกอฮอล์มันระเหยเนี่ยมันก็จะพาความร้อนที่บริเวณผิวหนังเนี่ยออกไปด้วยนะครับเมื่อผิวหนังสูญเสียพลังงานความร้อน เราจึงรู้สึกเย็นนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ในห้องเรียนซึ่งติดแอร์เนี่ยทำไมเวลาเราเอามือจับเหล็ก เราจึงรู้สึกว่าเย็นกว่าไม้ ในห้องแอร์นั้นเนี่ยทั้งไม้และเหล็กนะครับถ้าอยู่กับห้องแอร์มานานเนี่ย อาจจะต้องเป็นชั่วโมง2ชั่วโมง จริงๆแล้วเหล็กกับไม้ก็ควรจะมีอุณหภูมิเท่ากับอุณหภูมิของอากาศในห้องนั่นแหละ นะครับเพียงแต่ว่า เหล็กเนี่ยมันสามารถถ่ายเทความร้อนได้ดีเพราะฉะนั้นถ้าเรามือจับเหล็กปั๊บมือร้อนกว่าเหล็กใช่ไหมอุณหภูมิร่างกายดังนั้นความร้อนเนี่ยก็จะไหลออกจากมือได้ไวในขณะที่ไม้เนี่ยไม่ค่อยนำความร้อนเพราะฉะนั้นเอามือจับไม้เนี่ยความร้อนที่ออกจากมือนั้น ก็จะอยู่ในไม้ในบริเวณที่เอามือจับเท่านั้นความร้อนจะไม่ได้แผ่ออกไปสู่บริเวณอื่นๆนะครับ ถ้าเราเอามือจับหน้าผากเพื่อน เพื่อจะบอกว่าเพื่อนตัวร้อนหรือตัวเย็น อันนี้จะดีหรือไม่ นะครับ อันนี้คงจะได้คำตอบแล้วนะครับว่าการร้อนหรือเย็นเนี่ยมันไม่ได้บอกถึงอุณหภูมิซะทีเดียว นะครับ แต่มันกำลังจะบอกถึงอะไรครับ ร้อนหรือเย็น มันจะบอกถึงการถ่ายเทความร้อน นะครับ ว่ามันถ่ายจากเราได้ดีหรือไม่อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นการเอามือจับหน้าผากแล้วบอกว่า เพื่อนมีไข้หรือไม่มีไข้หรือตัวร้อนตัวเย็นเนี่ย นะครับ ก็อาจจะ ไม่สามารถบอกถึงอุณหภูมิได้ถูกต้องนัก มีการทดลองหนึ่งที่ เราสามารถทำเล่นเองได้ง่ายนะครับ เอาน้ำมา3ขัน นะครับ มีขันหนึ่งใส่น้ำอุ่น ขันหนึ่งใส่น้ำเย็น อีกขันหนึ่งเป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะครับ ให้เราเอามือซ้ายจุ่มน้ำอุ่น มือขวาจุ่มน้ำเย็น ทิ้งไว้สักครู่นะครับ หลังจากนั้นเอาทั้งสองมือเนี่ย จุ่มลงในน้ำอุณหภูมิห้อง นะครับ จะรู้สึกอย่างไรอันนี้ให้ไปลองทดลองดูนะครับ เล่นๆ ทีนี้ความร้อนทำให้วัสดุมีสมบัติเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเราจะศึกษาในบทเรียนนี้ เปลี่ยนอุณหภูมิอันนี้ทราบดีนะครับ เปลี่ยนสถานะนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งซึ่งก็จะเพิ่มเติมมาจากในสมัยม.ปลายก็คือ สามารถทำให้วัสดุนั้นเนี่ย ขยายตัวหรือว่าหดตัวได้นั่นเอง ในเรื่องของการ เปลี่ยนสถานะหรือว่าเปลี่ยนอุณหภูมิเนี่ยนะครับ ก็จะมีนิยามอยู่2ตัวด้วยกัน ที่เราใช้อยู่นะครับ ตัวแรกก็คือเรียกว่าเป็นค่าความจุความร้อนนะครับ ก็จะนิยามเป็นความร้อนพลังงานความร้อนที่ทำให้มวล1กิโลกรัมเนี่ย มีอุณหภูมิเปลี่ยนไป1องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งถ้าตาม นิยามนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะเขียนเป็นสูตรแบบนี้ครับ Q เท่ากับ mc delta T นะฮะ Q เนี่ยก็คือปริมาณความร้อนนะครับ อันนี้มวล อันนี้คือค่า C delta T ก็คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนไป นะครับ ในขณะที่พูดถึงการเปลี่ยนสถานะ เราจะเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นค่าความร้อนแฝง นะครับ ค่าความร้อนแฝง ค่าความร้อนแฝงเนี่ยก็คือความร้อนที่ทำให้มวล1กิโลกรัมนั้นเปลี่ยนสถานะ นะครับ ก็เลยกลายเป็น Q เท่ากับ ml นะครับ M ก็คือค่าความร้อนแฝงก็ที่ M ก็คือมวล L เป็นค่าความร้อนแฝง นะครับ อาจจะดูคำถามนิดนึง ถ้าแผ่นเหล็กและแผ่นอลูมิเนียมขนาดเท่ากัน มวลเท่ากันนะครับ ซึ่งก็แปลว่ามันหนาไม่เท่ากันนั่นแหละนะ เอาไปตากแดดพร้อมกันเนี่ย ถ้าเราพบว่าเหล็กเนี่ย ร้อนกว่าอลูมิเนียม ความหมายคือเอามือไปแตะครับ แล้วพบว่าไอ้มันร้อนกว่าเยอะนะเอามือไปแตะเหล็กแล้วร้อนกว่าอลูมิเนียมเนี่ย ถามว่าวัสดุใดมีค่า C มากกว่ากันนะครับ ที่มาดูความหมายค่า C นะความจุเนี่ยมันจะเทียบได้กับเหมือนกับน้ำในเขื่อนนะครับถ้าเขื่อนจุมากแปลว่าอะไรเขื่อนจุมากแปลว่ารับปริมาณน้ำได้เยอะโดยที่ระดับน้ำไม่ค่อยเปลี่ยน ไฟดีเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าโลหะ2ตัวนี้ตัวไหนก็ตามเนี่ยมีค่าความจุมาก แสดงว่าเนื่องจากมันเอาไปตากแดดพร้อมกันแสดงว่ามันรับปริมาณความร้อนเท่าๆกัน แสดงว่าตัวไหนไม่ค่อยเปลี่ยนตัวนั้นก็ทำไมครับ ตัวนั้นก็จะเป็นตัวที่มีค่าความจุได้ดี ซึ่งในโจทย์ข้อนี้เนี่ยเหล็กร้อนกว่าแสดงว่าเหล็กเนี่ยอุณหภูมิเปลี่ยนขึ้นไปเยอะกว่า แสดงว่าเหล็กเนี่ยจุไม่ค่อยดี รับความร้อนนิดเดียวอุณหภูมิเพิ่มไวอลูมิเนียมนั้นจุได้ดีกว่าคือมากกว่ารับความร้อนแล้ว อุณหภูมิเนี่ย เปลี่ยนช้ากว่านั่นเองนะครับ สไลด์นี้นะครับก็จะเป็นค่า ตารางความจุความร้อนของสารบางชนิดให้เราดูนะครับ นี่ตัวอย่างเมื่อกี้ใช่ไหมอลูมิเนียม นี่900นะครับ เหล็กนี่ประมาณ400นั้นค่า C ได้น้อยอุณหภูมิเปลี่ยนไว นะครับ C มากๆอุณหภูมิเปลี่ยนช้านะครับเวลาไปตากแดด ที่น่าสนใจในตารางนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นน้ำ นะครับว่าน้ำเนี่ยเป็นสสารที่มีค่า C สูงที่สุด จริงๆเท่าที่ทราบก็คือสูงสุดในบรรดาสสาร ที่เรารู้จักนะครับก็ค่อนข้างสูงที่สุดแต่ถ้าจะว่าไปในเชิงของการทดลองงานวิจัยก็คงจะมีวัสดุอื่นนะที่มีค่า C เนี่ยสูงๆกว่านี้อาจจะมีนะครับต้องลองค้นดูแต่ว่าเท่าที่ในธรรมชาติที่เราเห็นเนี่ย C ก็จะเป็นน้ำก็จะเป็นอะไรที่มีค่า C เนี่ยสูงนะครับสูงมากนะ อันนี้เป็นค่าความร้อนแฝงนะครับก็จะประกอบไปด้วยความร้อนแฝงของการฟิวชั่นก็คือหลอมเหลวนะครับก็จะมีหน่วยเป็นจูลต่อกิโลกรัมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่าความร้อนแฝงของการ vapor คือเป็นไอของการกลายเป็นไอ นะครับก็จะให้มาแบบนี้ ก็คือให้ตารางมาเพื่อเอาไปใช้ในการคำนวณ เอาเราดูตัวอย่างนะครับอย่างเช่น ถ้าเราต้องการต้มน้ำด้วยการต้มน้ำนะต้มน้ำ1ลิตรอุณหภูมิ25องศาเซลเซียส ต้มด้วยกาขนาด1กิโลวัตต์เนี่ย ใช้เวลา กี่นาทีเดือด นะครับแล้วเวลาต้มจริงเนี่ย นานกว่านั้นไหมนะครับจริงๆก็คือมักจะนานกว่านั้นแหละนะครับ เราก็จะเริ่มต้นข้อนี้โดยการอันดับแรกครับหาปริมาณพลังงานที่ต้องใช้นะครับก็ใช้สูตร MC delta T นะครับ MC ในที่นี้ C ผมใช้ค่าเต็มๆไปนะครับ ประมาณ 4,200 delta T ก็100ลบ25นะครับ ได้แค่ปริมาณความร้อนออกมา ทีนี้คำว่า1กิโลวัตต์แปลว่าอะไร1กิโลวัตต์แปลว่า1วินาที เทียบเท่ากับพลังงาน เท่าไหร่ครับ1กิโลก็คือ 1,000 จูลนะครับเพราะฉะนั้นอยากรู้เวลาก็ เอาค่า 1,000 นี้ไปหารพลังงาน Q ก่อนหน้านะครับ เราจะได้เวลาประมาณ 300 กว่าวิ เทียบเท่ากับประมาณ 5 นาทีนะครับ แต่ในทางปฏิบัติเป็นไงครับ นานกว่านั้นนะครับทั้งนี้เพราะว่าขณะที่เราต้มน้ำเนี่ยพลังงานทั้งหมดไม่ได้ไปสู่น้ำอย่างเดียว แต่เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนขึ้น น้ำก็คายพลังงานความร้อนเนี่ยออกสู่สิ่งแวดล้อม ออกสู่ตัวกานะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำให้ในชีวิตจริงเนี่ยก็มักจะใช้เวลาที่ยาวนานขึ้น ในตัวอย่างที่2นี่นะครับก็จะเป็นการผสมนะของผสม ซึ่งก็จะเป็นตัวอย่างที่เราเจอได้บ่อย นะครับ เราเอาตัวนี้โจทย์ก็คือต้องการผสมน้ำแข็ง 100 กรัมเนี่ยนะครับผสมกับน้ำอุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียส 40 กรัมนะครับคำถามคือน้ำแข็งเนี่ย จะละลายหมดหรือไม่นะ ทีนี้ถ้าเรามาผสมกันเกิดอะไรขึ้นนะครับสองสิ่งอุณหภูมิไม่เท่ากันนะครับนำมาผสมกันก็ต้องเกิดการถ่ายเทนะครับถ่ายโอนความร้อนนะถ่ายเทความร้อน โดยความร้อนก็จะค่อยๆไหลจากน้ำ นะครับเพราะฉะนั้นน้ำจะค่อยๆเย็นลง ไปสู่น้ำแข็ง น้ำแข็งก็จะค่อยๆละลายนะครับ น้ำเย็นได้มากที่สุดถึง0องศา โดยให้พลังงาน ความร้อนได้มากสุดนะครับ เท่ากับ mc delta T นะครับ เพราะฉะนั้น mc delta T มวลนี่คือมวล 40 กรัมนะครับ คูณค่า C ของน้ำ อันนี้หน่วยเป็นกิโลจูลแล้วนะครับ คูณ delta T 60 นะ ได้ 10 กิโลจูล ทีนี้ถ้าน้ำแข็งละลายหมดแล้วครับ ต้องใช้พลังงานเท่าไหร่ ก็ใช้เท่ากับ ml นะครับ น้ำแข็ง 100 กรัมคือ 0.1 อันนี้ค่า L นะ ออกมาได้ 33 จะเห็นว่าตัวนี้มากกว่าตรงนี้ เมื่อมากกว่าแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าที่น้ำแข็งต้องการเนี่ยน้ำให้ไม่ได้นะครับ น้ำให้ได้แค่ 10 เพราะฉะนั้น มันน้ำแข็งก็จะละลายไปเท่ากับ 10 กิโลจูลที่มันได้รับนะครับ M ก็จะเป็นที่ละลายก็จะเป็น 10 นะ 10 กิโลจูลหารด้วยค่า LF ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณสัก 30 กรัมนะที่ละลายไป อันนี้ก็จะเป็นคำถามชุดที่1นะครับ ให้ลองใช้ความรู้ในเรื่องของ การถ่ายเทความร้อนและก็ความจุความร้อนดูนะครับ ก็จะมีคำถามอยู่ 6 ข้อด้วยกันนะครับ ข้อนี้ก็จะ1กับ2ก็จะเป็นเชิงบรรยายนะครับ อันนี้ไม่ได้ให้คำตอบไว้ แต่คิดว่าทุกคนน่าจะพอเดาได้นะครับ อันที่3นี่ให้ลองเปลี่ยนหน่วยนะครับ เปลี่ยน 40 องศาเซลเซียสเป็นกี่ฟาเรนองศาฟาเรนไฮต์นะครับ อันที่4นี่จะเจอบ่อยนะครับ คือบางทีต้องผสม น้ำเดือดกับน้ำ อุณหภูมิให้ได้น้ำอุ่นที่ต้องการนะครับ ข้อ5นะครับ ผสมน้ำแข็งกับน้ำเดือดนะครับ ให้หาดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันอยู่ที่อุณหภูมิผสมเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ข้อ6อันนี้ก็จะเป็นออกเป็นในแนวหนังจีนนะครับ ก็คือคงเห็นบ่อยๆว่าบางที มีการ รักษาผู้ป่วยนะครับอย่างนี้ผู้ป่วยนะอุณหภูมิตัวร้อนนะครับ ธาตุเรียกว่าธาตุไฟเข้าแทรกนะครับอุณหภูมิสูง ก็จะรักษาโดยการมีอีกคนหนึ่งซึ่งปกติแข็งแรงนะครับ ก็เอามือมาแตะหลังไว้ ให้ความร้อนก็จะถ่ายเทครับเป็นการดูดความร้อน นะครับถ้าพูดถึงสมัยนี้ก็คือเหมือนเช็ดตัวคนไข้นะครับแต่สมัยก่อนก็ถ่ายเทความร้อนออกมานะ ทีนี้ให้ข้อมูลตามนี้ลองหาว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ผู้ป่วยนี่จะอุณหภูมิลดลงสักกี่องศาเซลเซียสนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผม เดาเองนะเพราะว่าเห็นดูในหนังจีนจะเจออย่างนี้บ่อยๆนะครับมีการแต่มันก็มีการถ่ายโอนความร้อนอยู่นะ ทีนี้ถ้าพูดถึงการถ่ายเทความร้อนนะครับ ความร้อนนั้นก็สามารถที่จะถ่ายเทได้ใน 3 รูปแบบด้วยกัน นะรูปแบบแรกก็คือเรียกว่าเป็นการนำความร้อนนะครับ คำว่านำความร้อนก็คือการที่อะตอมของวัสดุตัวกลางเนี่ยมีการสั่นเป็นทอดๆนะครับ จากความร้อนจากด้านหนึ่งไปสู่อีกด้านหนึ่ง นะครับ อย่างเช่นการจุ่มช้อนในน้ำร้อนนะครับ ความร้อนก็จะถ่ายเทผ่านการสั่นของอะตอมโลหะนะครับ จากปลายด้านหนึ่งที่ร้อนเนี่ยมาสู่มือเรา เราก็รู้สึกร้อนนะครับ อีกอันนึงคือการพาความร้อนนะครับ การพาก็คือ ตัวกลางพามาด้วย นะครับ อย่างเช่น การพาความร้อนของลมที่ร้อนนะครับ ลมที่พัดแล้วก็พาความร้อนมา หรือว่าการพาความร้อนไปกับน้ำร้อนในท่อที่ไหลนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเป็นการแผ่รังสีนะ ก็คือการที่วัตถุหนึ่งๆเนี่ยซึ่งมีอุณหภูมิสูงกว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ย คายพลังงานออกมานะครับ ในรูปของรังสีอินฟราเรดนะครับ เช่นการก่อเตาผิงไฟในฤดูหนาว นะครับ การแผ่ความร้อนจากหม้อที่ร้อนโดยที่มือไม่สัมผัสกับตัวหม้อเป็นต้นนะครับ จริงๆตัวนี้ถ้าวัตถุมันร้อนกว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะแผ่ แต่ถ้าในทางตรงข้ามนะครับ ถ้าวัตถุมันเย็นกว่าสิ่งแวดล้อม มันก็จะรับไอ้ตัวรังสีความร้อนเนี่ย จากสิ่งแวดล้อมได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูว่ามีปัจจัยอะไรนะครับที่มีผลต่อ การนำความร้อน นะครับ การนำความร้อนผ่านวัสดุ อย่างเช่นถ้าเราคุ้นเคยก็จะเป็นพวกตัวฉนวนกันความร้อนนะครับที่มีขายในท้องตลาดนะฮะ ถ้าพูดถึงอัตราการไหลก่อนนะครับ อัตราการไหลคืออะไรนะครับ อัตราการไหลของพลังงานความร้อนเนี่ย ก็จะมีหน่วยเป็นจูลต่อตารางเมตรต่อวินาทีนะครับ ก็คือ พลังงาน ต่อวินะครับต่อตารางเมตร ซึ่งมันก็คือถ้าจูลต่อวิก็คือวัตต์นะครับก็จะเป็นหน่วยเป็นวัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ ทีนี้ความรู้ทั่วๆไปก็คือของแข็งเนี่ยมันนำความร้อนได้ดีกว่าของเหลว และของเหลวก็จะนำได้ดีกว่าก๊าซ ท่านี้เหตุผลเพราะว่าของแข็งเนี่ยอะตอมอยู่ชิดกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น มันก็ถ่ายโอนได้ดี ในขณะที่ของเหลวเนี่ยอะตอมก็จะ อาจจะห่างนิดนึงนะครับไม่ค่อยเรียงเป็นระเบียบ ก๊าซนี่หลวมที่สุดนะครับ ทีนี้วัสดุที่เป็นของแข็งเหมือนกันเนี่ยมันก็จะมีเรียกว่าชนิดของมัน นะครับอย่างเช่นเหล็กก็จะนำได้ดีกว่าปูนนะครับปูนก็นำได้ดีกว่าไม้นะครับเพราะฉะนั้น เวลาสร้างบ้านก็สร้างจากไม้ก็จะเรียกว่ากั้นความร้อนได้ดีที่สุดนะครับ นอกจากนี้ความหนาก็ยังมีผลนะครับซึ่งอันนี้คงทราบอยู่แล้วว่าถ้ามันมีความหนามากก็จะกันความร้อนได้ดีกว่า นะครับอีกปัจจัยหนึ่งนะ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือ ถ้ายิ่งมีความแตกต่างของอุณหภูมิมากเท่าใดความร้อนก็จะไหลได้ดีเท่านั้น นะครับอย่างเช่น วันไหนก็ตามที่อากาศภายนอกห้องแอร์เนี่ย ร้อนมากนะครับ ไอการไหลของความร้อนเข้ามาในห้องเนี่ยถ้าเราเซตอุณหภูมิในห้องเอาไว้คงที่เนี่ยนะครับความร้อนจะไหลเข้ามาเร็วเพราะฉะนั้นวันนั้นแอร์ก็จะทำไมครับทำงานหนักนะครับถ้าวันไหนข้างนอกอากาศร้อนความร้อนไหลเข้ามาในห้องได้เร็วได้เยอะ แอร์ก็ต้องทำงานหนักนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการแผ่รังสีบ้างนะครับ การแผ่รังสีเนี่ยปัจจัยที่มีผล นะครับต่อการแผ่รังสีของวัตถุนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ ข้อที่1นะครับ วัตถุจะแผ่รังสีก็ต่อเมื่อมันตัวมันเองนั้นเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยสูงกว่าสิ่งแวดล้อม นะครับถ้าเมื่อไรก็ตามอุณหภูมิมันต่ำกว่าสิ่งแวดล้อมนะครับวัตถุนั้นจะดูดนะครับจะดูดรังสีความร้อนเนี่ยจากสิ่งแวดล้อมเข้ามานะครับ สมบัติข้อที่2คือวัตถุที่มีสีดำครับหรือว่ามีสีเข้มเนี่ย จะมีแนวโน้มในการแผ่รังสีความร้อนได้ดีกว่าวัตถุที่มีสีขาวหรือมีสีอ่อนกว่านะครับซึ่งในตรงข้าม ถ้าให้มันดูดกลืนความร้อนสีดำก็จะดูดกลืนได้ดีกว่าสีขาวเช่นเดียวกันนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับซึ่งน่าสนใจก็คือ เมื่อไรก็ตามที่อุณหภูมิในหน่วยเคลวินเนี่ยของวัตถุ เพิ่มเป็น2เท่า เราพบว่าพลังงานความร้อนจะแผ่ออกมาเพิ่มถึง16เท่านะครับ ความหมายคือพลังงานความร้อนที่แผ่เนี่ยต่อวิเนี่ยมันแปรผันตามอุณหภูมิยกกำลัง4นะครับอันนี้ก็เป็นความจริงอีกข้อหนึ่งที่คุณจะต้องจำนะ อุณหภูมิเพิ่มนิดเดียว แต่ตัวพลังงานความร้อนที่ออกมาเนี่ยมันเพิ่มเยอะมากนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือถ้าวัตถุมีพื้นที่ผิวมากนะครับมันก็จะดูดหรือจะคายหรือดูดกลืนพลังงานความร้อนเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับเพราะพื้นที่มันเยอะนะครับ ทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยการวัดอุณหภูมิในปัจจุบันก็นิยมเป็นแบบใช้ปืนแบบนี้ครับปืนวัดรังสีอินฟราเรดนะครับเอาปืนนี้ชี้ไปนะครับก็ รังสีอินฟราเรดก็จะเข้ามาที่ในเครื่องนะครับแล้วก็ประมวลผลออกมาเป็นอุณหภูมินะครับก็วัดตัว รังสีอินฟราเรดที่ออกมานะครับ ปืนแบบนี้เนี่ยจริงๆมันจะมีอยู่หลักๆที่ขายกันอยู่ในท้องตลาดนะครับจะมีรุ่นที่เฉพาะเจาะจงกับวัดอุณหภูมิร่างกายนะครับซึ่งอันนี้จะดีเพราะว่าจะถูกสอบเทียบมาให้เหมาะสมกับมนุษย์นะครับ แล้วมันก็จะมีปืนที่ใช้กับในเชิงของงานอุตสาหกรรมนะ ซึ่งสังเกตง่ายๆคือ ปืนที่อุตสาหกรรมเนี่ยเวลาใช้งานเนี่ยมันจะมีเลเซอร์ laser pointer นะครับชี้ไปที่จุดที่จะวัดนะครับซึ่งตัวนี้จะไม่เหมาะเพราะว่า หนึ่งโอเคมีเลเซอร์ด้วยที่อันตรายนะครับถ้าเข้าตาแต่อันที่สองคือปืนเหล่านั้นเนี่ยมักจะใช้วัดในช่วงอุณหภูมิที่กว้างมาก เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความหยาบกว่าอย่างเช่น ความ ถูกต้องของอุณหภูมิเนี่ยนะครับก็จะมีค่าบวกลบที่ค่อนข้างสูงกว่า ความแม่นยำก็จะแย่กว่าพูดง่ายๆนะครับจะแม่นยำเนี่ยแย่กว่า ที่ใช้กับมนุษย์จริงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำถามชุดที่2นะครับมีจำนวน5ข้อด้วยกันนะฮะ ก็ลองตอบดูนะครับ อันนี้บางข้อข้อไหนที่เป็นเชิงตัวเลขนะครับผมจะให้ตัวเลขไว้เลย นะครับ ส่วนข้ออื่นๆก็เป็น อาศัยข้อมูลในสไลด์ก่อนหน้านะครับในการช่วยตอบได้นะครับ สมบัติอันสุดท้ายที่จะกล่าวถึงในเรื่องของผลของความร้อนนะครับก็คือในเรื่องของ การขยายหรือว่าการหดตัว เนื่องจากความร้อนนะครับอย่างเช่น ในรูปที่1นี่คงอาจจะเจอบ่อยนะครับในสะพาน ข้ามถนนนะบางจุดเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมี เป็นซี่ๆอย่างเงี้ยแล้วจะมีช่องว่างเอาไว้อันนี้ก็คือเผื่อเวลาพื้นถนนขยายนะครับตัวนี้ก็จะได้ไม่ดันกันจนเสียหาย หรืออย่างเช่นเวลาสร้างตึกนะครับก็จะเว้นแกปไว้หน่อยหนึ่งตัวนี้ปูนโปะไว้เอาปูนโบกไว้นะครับเพื่อให้เวลามันขยายเนี่ยมันไม่ดันจนแตกนะครับ หรืออย่างถ้าเป็นของรถไฟนะครับ รถไฟเนี่ยรางแต่ละเส้นเนี่ยก็จะมีแกปเอาไว้นะครับเพื่อให้มันขยายตัว ถ้าเว้นไม่ดีนะครับก็จะเป็นไปตามรูปนี้นะก็คือมันดันจนโก่งงอนะครับ ความรู้เรื่องการขยายตัวเนี่ยจะเอามาใช้ในสมัยก่อนในการ เอาโลหะเนี่ยรัดสิ่งต่างๆนะครับให้อยู่ตัวอย่างเช่นการทำล้อของเกวียนนะครับล้อเกวียนที่เป็น ล้อเป็นโลหะเนี่ยนะครับก็ ใส่ตอนที่มันยังร้อนๆ พอมันเย็นก็ทำไมครับมันก็จะหดตัวแล้วก็รัดไปกับไอ้ตัวไม้อันนี้หรืออย่างนี้เป็นถังไวน์ถังหมักไวน์นะครับ ก็ตอนใส่เนี่ย เหล็กแต่ละเส้นก็เป็นเหล็กที่ร้อน และพอมันเย็นตัวก็มันก็จะรัดให้ไม้เนี่ยชิดเข้ากันมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เป็นเทคนิคหนึ่งในการใช้ประโยชน์ จากการขยายตัวหรือหดตัวของความร้อนนะครับ ความสามารถในการขยายตัวและหดตัวของวัสดุเนี่ยจะอธิบายด้วยค่าสัมประสิทธิ์การขยายตัว นะครับ ซึ่ง ในตัวเลขตารางนี้ก็จะบ่งบอกถึงค่าสัมประสิทธิ์การขยายตัวนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 โซนด้วยกันนะครับ โซนฝั่งนี้ก็จะเป็นสัมประสิทธิ์การขยายตัวแบบ เชิงเส้นแบบค่าเฉลี่ยนะครับ อันนี้ก็คือความหมายคือเป็นในการขยายตัวในหนึ่งมิตินะครับ ในตัวเลขนี้จะหมายถึงการเปลี่ยนแปลง ต่อความยาวนะครับ หรือว่าต่อปริมาตรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วก็ต่อองศาเซลเซียสนะครับ อย่างเช่นอลูมิเนียม 24 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 นะครับ ก็แปลว่า ถ้ามีอลูมิเนียมยาว 1 เมตร แล้วก็ร้อนขึ้น 1 องศาเซลเซียสเนี่ยมันก็จะยาวเพิ่มขึ้น 24 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 เมตร หรือ 26 ไมครอนนะครับในทำนองเดียวกันถ้ามันมีอุณหภูมิลดลง 1 องศาเซลเซียส มันก็จะหดตัวลงด้วยระยะทางนี้เช่นเดียวกันนะครับทางฝั่งนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเชิงปริมาตรนะครับ ในเชิงปริมาตรก็เหมือนกันนะครับ ตัวอย่างเช่นถ้าเป็นแอลกอฮอล์นะฮะถ้าคุณมีแอลกอฮอล์อยู่ 1 ลิตรนะครับ ถ้ามันมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1 องศาเซลเซียส ปริมาตรก็จะเพิ่มขึ้น 1.12 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 ลิตรนะครับ หรืออย่างเช่นถ้าเป็นตัวของปรอทนะครับ 1.82 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 ความหมายคือถ้า ปรอท 1 ลิตร ก็จะมีปริมาตรเพิ่มขึ้นมา 1.82 คูณ 10 กำลังลบ 4 ลิตรต่อองศาเซลเซียส ทีนี้ถ้ามันอุณหภูมิลด มันก็จะหดตัวด้วยปริมาตรที่เดียวกันนะครับ ที่เราเจอบ่อยก็คือเทอร์โมมิเตอร์ที่เป็นจากแอลกอฮอล์มากกว่าเพราะมีราคาถูกกว่านะครับ ก็จะใส่สีแดงลงไปนะครับ ทางในรูปนี้ก็คือจะเป็นตัวปรอทนะครับ ก็เวลาร้อนมันก็จะขยายตัวก็คือจะดันขึ้นไปตามช่องแคบนี้เองนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสไลด์สุดท้ายนะครับ เป็นคำถามชุดที่3นะครับ ก็ถามเช่นเมื่อเราร้อนขึ้น เส้นเลือดนี่ขยายหรือหดตัวนะครับ ถ้าปรอทในเทอร์โมมิเตอร์อุณหภูมิเพิ่มขึ้น 10 องศานะครับ องศาคือองศาเซลเซียสนะครับ ปริมาตรเนี่ยจะเปลี่ยนไปสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์ผสมสีแดงนะครับ เปลี่ยนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายพูดถึงสัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงเส้นนะครับรางรถไฟ แต่ละเส้นยาว 25 เมตร ถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนจาก 30 เป็น 70 อย่างเช่นตอนตากแดด ถามว่าเหล็กจะยาวขึ้นกี่เซนนะครับ อันนี้คือคำตอบนะ แล้วก็ถ้าเย็นตัวจาก 30 ลงมาลบ 10 บ้างล่ะ หดตัวกี่เซนนะครับ ให้คำตอบไปเช่นกันนะครับ ก็ลองทำดูนะ เพื่อตรวจสอบความเข้าใจนะครับ สำหรับสไลด์ในเรื่องของความร้อนนะครับ ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ